장소,
สถานที่
여기,
ที่นี่
거기,
ที่นั่น
저기,
ที่โน่น
어디,
ที่ไหน
회사,
บริษัท
사무실,
สำนักงาน
화장실,
ห้องน้ำ
식당,
ร้านอาหาร
집,
บ้าน
기숙사,
หอพัก
세탁소,
ร้านซักรีด
미용실,
ร้านเสริมสวย
시장,
ตลาด
마트,
มินิมาร์ท
편의점,
ร้านสะดวกซื้อ
슈퍼마켓,
ซูเปอร์มาร์เก็ต
공원,
สวนสาธารณะ
커피숍,
ร้านกาแฟ
서점,
ร้านหนังสือ
도서관,
ห้องสมุด
백화점,
ห้างสรรพสินค้า
노래방,
ห้องคาราโอเกะ
PC방,
ร้านอินเทอร์เน็ต
영화관, 극장,
โรงภาพยนตร์
도청,
ศาลาว่าการเมือง
시청,
ศาลากลางจังหวัด
구청,
เทศบาล
경찰서,
สถานีตำรวจ
소방서,
สถานีดับเพลิง
출입국 관리사무소,
สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
보건소,
สถานีอนามัย
주민센터,
ศูนย์บริการประชาชน
산,
ภูเขา
동굴,
ถ้ำ
폭포,
น้ำตก
호수,
ทะเลสาบ
강,
แม่น้ำ
바다,
ทะเล
섬,
เกาะ
온천,
บ่อน้ำร้อน
유적지,
โบราณสถาน
민속촌,
หมู่บ้านประวัติศาสตร์
놀이공원,
สวนสนุก
드라마 촬영지,
ที่ถ่ายทำละคร
호텔,
โรงแรม
콘도,
คอนโด
여관,
ที่พักขนาดเล็ก
민박,
โฮมสเตย์
제주도,
เกาะเชจู
강원도,
คังวอนโด
속초,
ซกโช
강릉,
คังหนึ่ง
춘천,
ชุนชอน
서울 시티투어,
ทัวร์รอบโซล
한강 유람선,
เรือล่องแม่น้ำฮัน
경주,
เมืองคยองจู
불국사,
วัดพุลกุกซา
해운대,
ชายหาดเฮอุนเด
버스 정류장,
ป้ายรถเมล์
버스 터미널,
สถานีขนส่งรถเมล์
기차역,
สถานีรถไฟ
지하철역,
สถานีรถไฟใต้ดิน
공항,
สนามบิน
택시 승강장,
ป้ายรถแท็กซี่
여객터미널 선착장,
ท่าเรือ
덱,
บ้าน
교실,
ห้องเรียน
절,
วัด
교회,
โบสถ์โปรเตสแตนต์
성당,
โบสถ์คาทอลิก
사원, 모스크,
มัสยิด
내과,
แผนกโรคทั่วไป
정형외과,
แผนกโรคกระดูก
치과,
แผนกฟัน
안과,
แผนกตา
피부과,
แผนกผิวหนัง
소아과,
แผนกกุมารเวช
방,
ห้อง
복도,
ทางเดินในตึก
샤워실,
ห้องอาบน้ำ
공사장,
สถานที่ก่อสร้าง
출입문,
ประตูเข้าออก
논,
นาข้าว
밭,
ไร่
농장,
ฟาร์ม
과수원,
สวนผลไม้
비닐하우스,
เรือนพลาสติก
축사,
คอกสัตว์
물류창고,
โกดังสินค้า
냉동창고,
ห้องเย็น
컨테이너,
ตู้คอนเทนเนอร์
근무지,
สถานที่ทำงาน
위,
บน
아래, 밑,
ล่าง
앞,
หน้า
뒤,
หลัง
안,
ใน
밖,
นอก
오른쪽, 왼쪽,
ซ้าย
건너편, 맞은편,
ตรงข้าม
옆,
ข้างๆ
사이,
ระหว่าง
가운데, 중간.
ตรงกลาง